คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หลังจากการร่วมมือกันระหว่างเทอร่าและมา จักรพรรดิได้สั่งให้สร้างกองเรือขนาดใหญ่ เพื่อยึดครองดวงดาว ช่างฝีมือด้านเทคนิคที่มีทักษะมากที่สุดในยุคนั้น ได้สร้าง Terminus Est ในอู่ต่อเรือของลูน่า อาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องยนต์ ประกอบด้วยการออกแบบขั้นสูงจำนวนนับไม่ถ้วน ที่ได้รับการกู้คืนจากยุคมืดของเทคโนโลยี จักรพรรดิมอบเรือให้กับ Dark Raider Legion เพื่อเป็นรางวัลสำหรับความภักดีของพวกเขา Terminus Est กลายเป็นเรือธงของ Legion ขณะที่พวกเขาออกปฏิบัติการในมหาสงครามครูเสดเพื่อรวบรวมกาแล็กซี่ภายใต้การปกครองของมนุษยชาติ และมันสร้างขึ้นในช่วงหลายปีก่อนสงครามครูเสดครั้งใหญ่ในอู่ต่อเรือของลูน่า การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์นั้นมีขนาดใหญ่กว่า และทรงพลังกว่ารูปแบบที่เคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ แต่ก็มีความซับซ้อนมากกว่าเช่นกัน รวมถึงการบำรุงรักษาที่ยากขึ้น เรือลำนี้เป็นเรือที่มีความยาวหลายกิโลเมตร พร้อมกับพลังการทำลายล้างที่สูงมาก สามารถทำลายเมืองได้ทั้งเมือง ดาดฟ้าของช่องปล่อย สามารถบรรทุกยานสตอร์มเบิร์ดได้หลายร้อยลำ หัวเรือแบบแยกส่วนที่โดดเด่นของมันนั้น ทำหน้าที่เป็นทั้งฐานยิง และแท่นปืน หมายความว่ามันสามารถส่งยานโจมตีออกไป ขณะที่ระดมยิงดาวเคราะห์จากวงโคจร ทำให้มันเป็นที่ต้องการของลีเจียนเป็นอย่างยิ่ง จากความสำเร็จของการออกแบบของ Terminus Est ซึ่งเวลาต่อมา ทางอิมพีเรียมก็มีการผลิตซ้ำจำนวนมาก สำเนาเหล่านี้ถูกกำหนดให้เป็น Despoiler Class และถูกใช้อย่างกว้างขวางสำหรับการโจมตีดาวเคราะห์ และเมื่อมีการก่อกบฏเกิดขึ้น เมื่อเดดการ์ดเข้าข้างฮอรัส มลทินของเพกฟาเธอร์ก็ได้เริ่มซึมเข้าไปในตัวเรือของ Terminus Est กัปตัน Typhus ก็ได้เปลี่ยนให้ Terminus Est นั้นกลายเป็นเครื่องมือสำหรับความโกลาหลและสร้างความหวาดกลัวไปทั่วอิมพีเรียม Terminus Est ได้กลายเป็นลางสังหรณ์ของเทพแห่งโรคระบาด การปรากฏตัวของมันเหนือดาวเคราะห์จะเต็มไปด้วยโรคร้ายและทำลายพลเมืองด้านล่างอย่างน่าสยดสยอง ในช่วงของฮอรัสเฮลูซี่มันได้สร้างชื่อที่นองเลือดให้กับตัวเองในการทำลายยานของผู้ภักดี เช่นในเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่ไซต์อิสวานวีดอบ Terminus Est นั้นเป็นศูนย์กลางของการต่อสู้อันดุเดือดที่โหมกระหน่ำเหนือโลก มันได้ทำลายเรเวนการ์ดเรือธง Shadow of the Emperor และส่งซากเพลิงของมันร่วงลงสู่ความว่างเปล่า และจากเหตุการณ์ครั้งนั้นยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าเป็นการสู้รบครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้ระหว่างเรือประจัญบานที่เชี่ยวชาญในการบรรทุกยานโจมตี การสู้รบเป็นไปอย่างรวดเร็ว และปราศจากการสนับสนุนทางอากาศใดๆ ในการสังหารหมู่ดับไซที่ตามมา การเปลี่ยนแปลงของกัปตันบนเรือ และตัวเรือได้เข้าสู่ผู้รับใช้ที่แท้จริงของเนอร์เกิลขณะที่กลับมาจากเทอร่าหรือ Terminus Est นั้นกลายร่างอยู่ในวาร์ปซึ่งอยู่ในความเมตตาของ Dark God รูปลักษณ์ที่น่าอัปลักษณ์ของ Terminus Est นั้น บางทีอาจเกิดขึ้นระหว่างการปิดล้อมเทอร่าพรจากพระเจ้าแห่งโรคระบาดก็อยู่กับพวกเขานั้นอย่างหนาแน่น เมื่อมันปรากฏขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือ เรือของผู้ทรยศนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความเน่าเปื่อย รวมถึงความสกปรกและความน่าสะเอียนชวนอ้วกแตกอยู่รอบตัวเรือ เกินกว่าเราจะจินตนาการได้ และแน่นอนว่าจะขาดกัปตันที่มีประสิทธิภาพเลยไม่ได้ เขาจะนั่งที่หางเสือของเรือรบ โดยเขานั้นเป็นปรมาจารย์ในการต่อสู้แบบเรือต่อเรือ โดยเขาสามารถควบคุมเรือทางชีวภาพร่วมกับ Terminus Est ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเจ้าหน้าที่หรือลูกเรือเลยแม้แต่น้อย ในปีที่ ห้าร้อยสี่สิบห้าจุด เอ็ม สามสิบห้า มันถูกเข้าใจผิดคิดว่าถูกทำลายล้างไปแล้ว Terminus Est ลงมาบนอิมพีเรียมอีกครั้ง มันได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความน่าเกรงขาม มันสามารถเทียบเคียงกับเรือชั้นยอดของอิมพีเรียมได้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อการสู้รบพ่ายแพ้ให้กับ Terminus Est นั้น จะเป็นการป่าวประกาศถึงความทุกข์ยากที่จะเกิดขึ้น เมื่อโรคระบาดและโรคภัยไข้เจ็บแพร่กระจายออกไปอย่างควบคุมไม่ได้ ในปีที่ เก้าร้อยยี่สิบสามจุด เอ็ม สี่สิบเอ็ด ลอร์ดกัปตันวิลเลเตอร์แฮกให้คำสัญญาต่อหน้าลอร์ดแห่งซิกเมนตัมออสคูลัสเพื่อตามล่าและทำลาย Terminus Est กองเรือของเขานั้นกวาดล้างดวงดาวรอบๆ Eye of Terra ตามหาเรือต้องคำสาปแฮกติดตามทุกการพบเห็นหรือข่าวลือเกี่ยวกับยานลำนี้ ในที่สุดกัปตันเชื่อว่าเขาพบที่ซ่อนเรือแล้วในซากของกองยานที่แตกไปถึงเสียงของโลกเอลดา แฮกนำกองเรือของเขานั้นเข้าไปในรอยแยก ในขอบเขตที่มืดมิดของ Planet Rocky Heart แฮกเผชิญหน้ากับ Terminus Est เรือของเขานั้นปล่อยอาวุธยิงในระยะเผาขน เมื่อนัดแรกยิงออกไป เขาก็พบว่าที่เขาเผชิญหน้าอยู่นั้น มันก็คือเป็นแมลงวันวิปริตที่เป็นการล่อลวงของพวกมัน ท่ามกลางความว่างเปล่า กัปตัน Typhus ทิ้งระเบิดใส่ดาวเคราะห์ยุบรอยแยกและผนึกกัปตันแฮกและกองยานเขาไว้ในแกนกลาง และคุณสมบัติของเรือลำนี้ Terminus Est จะถูกรอบล้อมด้วยฝูงเมฆจำนวนมากของแมลงวัน Warp Spawn พวกมันจะส่งเสียงดังและโหยหวน ซึ่งมีเป็นจำนวนมากหลายพันล้านตัว และพวกมันยังพาโรคระบาดและการติดเชื้อที่น่าสยดสยองอีกจำนวนมากให้แก่เหยื่อที่เคราะห์ร้าย และหน้าที่ของมันยังทำหน้าที่ในการแพร่กระจายเชื้อโรคและการทำลายล้างทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นติดเชื้อ รวมถึงโรคติดต่อชนิดใหม่ที่ร้ายแรงที่สามารถปลุกคนตายให้เคลื่อนไหวได้ และอาวุธของเรือลำนี้คือไมแอสมามาแทนที่ป้อมปืนของเรือรบและทำงานในลักษณะเดียวกับป้อมปืนต่อต้านอากาศยาน ไมแอสมาหนามากจนบดบังและบิดเบือนรูปร่างของ Terminus Est ทั้งสองข้างของ Terminus Est มีตุ่มหนองลมพิษ ฝีและแผลผุพองจำนวนมากจากผิวหนังที่เน่าเปื่อยของเรือ การเติบโตเหล่านี้ครอบคลุมซากสนิมของสิ่งที่สันนิษฐานว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นแบตเตอรี่หลักข้างเรือ เติบโตขึ้นในลักษณะล้อเลียนที่เป็นโลกของอาวุธเหล่านี้ เช่นเดียวกับปะการังเหนือก้อนหิน พวกมันจะซึมและขยายตัวปะทุอย่างรุนแรงเป็นระยะระยะ และเหวี่ยงส่วนผสมของเศษซากกระสุนและสิ่งปฏิกูลที่สึกหรอออกไปในอวกาศ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของสุดยอดเรือที่น่าสยดสยอง Terminus Est ทุกท่านคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เวลานี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame ถ้าทุกท่านสนใจหรือเสพติดเรื่องราวของ Warhammer แล้ว อยากจะไปไฟในสนามรบก็สามารถเชิญมาที่ Legendary Wargame ได้เลย ที่นี่มีทุกอย่างที่ต้องการทั้งโมเดลอุปกรณ์มากมาย codex สุดมัน หรือ community ดีก็มีให้ ขอเชิญมาที่ Legendary Wargame ได้เลยนะครับ